เอาจริงอ่ะส่วนตัวก็อยากจะดูมากเหมือนกันเพราะว่านี่เป็นอีกซีรีส์หนึ่งนะครับที่
ครับ
ค่ะ
เรียกว่ารวมตัวนะฮะนักแสดงเนี่ยเยอะมาก
ครับผม
หน้าใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะ
มากัน 20 กว่าคนอ่ะ
อ๋อ โ
ค่ะ
เขาต้องแบ่งการ
ห
fitting เนี่ย2 วันเพราะ
ปกติเขาวันเดียวก็เสร็จ
ปกติวันเดียวเช้าเย็นจบเลยนี่
ก็เสร็จ ฮะ
อันนี้ 2
2 วัน
2
วัน
โอ้โห
วัน วันพุธกับวันพฤหัสอะไรอย่างนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
ฮะ
เอาล่ะนะฮะก็คือซีรีส์เรื่องใหม่ทางช่องของ GMM 25 ของเรานี่แหละนะครับ
ครับ
ซึ่งจะมาพร้อมกับโปรเจกต์นี้ครับ Love Song Love Series นะครับที่เอา
ฮะ
6 บทเพลงนะครับที่ฮิตอยู่ในใจของหลายๆคน
ครับ
ค่ะ
มาทำเป็นซีรีส์นั่นเองนะครับก็จะมีเพลงฤดูร้อนอย่าง
ครับผม
Paradox ของ Paradox
อ่า
อืม
นะครับสุขาอยู่หนใดของ
ครับ
25 Hour
ครับ
เพื่อนสนิทของ
อืม
เอนโดฟิน
Endorphin
ค่ะ
คนไม่จำเป็นของ Getsunova
ครับ
แล้วก็ขอบคุณที่รักกันของ Potato
ค่
ฮะ
แล้วก็ยังมีพรหมลิขิตของ
ะ
Big Ass นี่
อื
โอ้ซึ่ง
6 เรื่อง
ม
ล่าสุดนะคะ พี่ชอตของเรานะคะ และคุณเอสวรริศเนี่ยหัวเรือใหญ่ผู้ผลิตซีรีส์ก็
ฮะ
ขนเรียกได้ว่ากองทัพนักแสดงเลยวัยรุ่นนะคะ หน้าใหม่แล้วก็หน้าเก่าด้วยรวม 20ชีวิตได้
ชีวิต
โหเยอะจริง
นะคะ fitting เสื้อผ้าหน้าผมเรียบร้อยแล้ว
โอ้ ฮะ
ซึ่งก็ดูกันเอาเองแล้วอุ้ยน่ารักมากน้องฟรังน้องฟรัง
แต่ละคนนี่ก็โพสต์เต็มที่นะ
โอ้
ทุกคนนี่ออร่าออกมาเลยนะ ความสด ความใส
ความเข้าคู่
ความปิ๊ง
โอ้
กัน
ความเคมีงี้
เนาะ
ไม่ธรรมดา
ดู
ดีๆนะ
อยากเข้าไปอยู่อยากเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งตรงนั้นบ้างถึงไม่ได้ถ่ายอุ้ย
อุ๊ยน่าดู อายุเกินแล้วไง อายุเกินแล้วไง
บ้าพี่ผมก็กลมกลืนได้คือถึงไม่ต้องได้เล่นแค่ขอไปอยู่ในวัน
อ๋อเหรอ
fitting ก็ดีใจแล้วนะ
เดี๋ยวผมจะทำโปรเจกต์ใหม่ให้
ครับ
Love Song O Series
อุ้ยแฟนนั้นพวกเราคงได้เล่นหรือเปล่าวะ
<laughs>
เพื่อจะได้มีซีรีส์อยู่ในนั้นบ้าง
ใช่ป่ะ
40 up
เหมือนคอยดูแลและรักษาดวงใจอะไรเงี้ยโอซองด้วยนะ
อะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ซองว่ากันมาเอาล่ะเราไปดูภาพทั้งหมดดีกว่านะบรรยากาศ
เออครับ ครับ
fitting ว่าจะฟินกันขนาดไหนนะฮะไปดูพร้อมกันเลยครับ
ใครบางคนเคยบอกว่าฉันต้อง
จากความสำเร็จของโปรเจกต์ Love Song Love Story ซีรีส์เรื่องราวความรักสุดเข้มข้น 12 เรื่องราวจาก 12 บทเพลง จากปลายปากกานักแต่งเพลงชื่อดังอย่างดี้นิติพงษ์หอนาค จนกลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงอย่างหนักใน Twitter ขึ้นเป็นเทรนด์ทวิตสุดฮิตสนั่นโลกออนไลน์ ซึ่ง GMM 25 ได้ต่อยอดความสำเร็จและเอาใจแฟนๆ GMM 25 ด้วยโปรเจกต์ใหม่ที่ชื่อว่า Love Song Love Series ที่ครั้งนี้ขอนำ 6 เรื่องราวความรักของวัยรุ่น จาก 6 บทเพลงฮิตที่หลายคนคุ้นหูกันดี โดยบิ๊กบอสใหญ่ของช่อง GMM 25 อย่างพี่ชอสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยา พร้อมด้วยพี่เอสวรดิตไวยจิรนัยนำทีมขนทัพนักแสดงวัยรุ่นเจเนอเรชันใหม่ไฟแรง มาร่วม fitting และสัมภาษณ์ถึงความพิเศษของโปรเจกต์นี้กันค่ะ
หลังจากที่อันนั้นเป็น Love Song Love Story จบเซตไปแล้วนะคะ จบซีซั่นไปแล้วเนี่ย เรากำลังจะเปิดซีซั่นใหม่ที่ชื่อว่า Love Song Love Series นะคะ แล้วก็จะเป็นการนำแรงบันดาลใจจากเพลงมาทำเป็นซีรีส์อีกเช่นเคย
ความแตกต่างก็คงเป็นเรื่องของ จริงๆคอนเซปต์ของซีซั่นนี้ก็คงเป็นเรื่องของวัยรุ่นนะครับเป็นรอยเปลี่ยนของชีวิต เราเชื่อว่าทุกๆคนน่ะก็ เคยผ่านช่วงเวลาวัยรุ่น ช่วงประมาณสักม.ปลายมหาลัยอะไรเงี้ยครับเพราะนั้นเนี่ยทั้ง 6 เพลงที่เลือกมาก็จะเป็นเรื่องของเด็กๆวัยรุ่นที่ ผ่านประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นรักครั้งแรกอกหักครั้งแรกการแอบรักใครสักคนหนึ่งการเลือกทางเดินชีวิตของตัวเองครับ
เพลงที่เลือกมาในเซตนี้ก็จะเป็นเพลงวัยรุ่นเพลงปัจจุบันเพลงสมัยใหม่
ใช่ครับก็จะมีทั้งหมด
ค่ะ
6 เพลงด้วยกันนะครับก็จะมีฤดูร้อนนะครับมีเพื่อนสนิทมีพรหมลิขิตสุขาอยู่หนใดคนไม่จำเป็น ขอบคุณที่รักกัน
เป็นอีกงานหนึ่งที่พวกเราตั้งใจมากใช่ไหมคะคุณเอส
ครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่ของปีนะครับของ GMM 25 มาร่วมแชร์ประสบการณ์ความรักของกลุ่มเด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้กันละกันทั้ง 6 เพลงต้องบอกว่ามันเป็นความรักที่เกิดขึ้นได้แล้วเราเชื่อว่าสักเรื่องหนึ่งอ่ะอย่างน้อยๆต้องโดนคุณจะได้ดูกันอิ่มขึ้นนะครับก็คือแต่ละเรื่องเนี่ยก็จะมีความยาวที่เพิ่มขึ้นอย่างฤดูร้อนก็จะมี 6 ตอนนะครับอีก 5 เรื่องก็จะ 4 ตอนก็ดูกันทุกวันพุธพฤหัสนะครับ 2 ทุ่ม GMM 25 ครับ
ประเดิมเรื่องแรกของโปรเจกต์ด้วยฤดูร้อน เพลงดังจากศิลปินพาราดอกสู่เรื่องราวความรักของวัยรุ่นชั้นม.6 ที่ได้นักแสดงดาวรุ่งสามีแห่งชาติคนใหม่อย่างทอยปฐมพงศ์มาประกบกับนางเอกสาววัยใสฝนสนันทฉัตรพร้อมด้วย3นักแสดงวัยรุ่นอย่างนนท์กิตวัฒน์มุกกวิศลาและกัปตันชลธรซึ่งเรื่องนี้จะ on air ให้ชมกันตอนแรก 4 พฤษภาคมนี้ ตามด้วยสุขาอยู่หนใดที่นำเพลงฮิตของศิลปิน 25 Hour มาทำเป็นซีรีส์เรื่องใหม่พร้อมจะให้คุณค้นหาความสนุกจากนักแสดงอย่างเฟยภัทระ เพชรเผ่าเพชร แพลวนฤพรกมล วีวีสรันนัทและจอยไกอา ต่อกันด้วยเรื่องเพื่อนสนิทจากเพลงสุดฮิตที่หลายคนร้องตามกันได้ของวงเอนโดฟินนำแสดงโดยนนท์ชานนท์กุ๊กไก่ภาวดี พีมธนบดี แพลณัฐธิดาและออฟฐานพัฒน์กับเรื่องราวความสัมพันธ์ของเพื่อนที่กลายเป็นแฟนแต่กลับมีปัญหาจนต้องกลับไปเป็นเพื่อนอีกครั้งเขาและเธอจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนกันไปมาแบบนี้วัยรุ่นวุ่นรักห้ามพลาด
ตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม
ตามมาด้วยเรื่องพรหมลิขิตจากเพลงสุดฮิตของวง Big Ass นำแสดงโดยเจมส์ธีรดล เบลเขมิสลาและนาราเทพนุภากับเรื่องราวความรักสามเศร้าที่รอให้คุณหาคำตอบว่าจะจบลงอย่างไรเหตุใดความรักของเขาและเธอจึงต้องเป็นแบบนี้จะเป็นเพราะความบังเอิญหรือพรหมลิขิตก็ต้องติดตามค่ะ
ขอบคุณที่รักกัน
จากนั้นถึงคิวของเพลงความหมายดีๆจากโปเตโต้สู่ซีรีส์ขอบคุณที่รักกันเรื่องราวสุดสนุกสนานของเพื่อนความรักการเติบโตที่ยิ่งใหญ่ของคำว่ามิตรภาพนำแสดงโดยพีสาริศฟังนรีกุลกิตณัฐกิจและโยโกะอาภัสรา
ที่ฉันได้จากเธออย่างไร เพราะคนไม่จำเป็น
และปิดท้ายด้วยคนไม่จำเป็น เพลงดังจากเกสโนวาเรื่องราวความรักเล็กๆ ที่จะเปิดมุมมองให้การมองโลกที่กว้างขึ้น จนกลายเป็นมิตรภาพครั้งใหม่นำแสดงโดยแบงค์ทิติ พลอยชมพู มายนภัสสิ บิ๊กธนกร และไม้สิทธิเดช ร่วมติดตาม 6 เรื่องราวความรักของโปรเจกต์ Love Song Love Series ได้ทุกวันพุธและพฤหัสบดี เวลา 20 นาฬิกาทางช่อง GMM 25 กับตอนแรกฤดูร้อนที่จะเปลี่ยนฤดูร้อนของคุณให้เป็นฤดูรัก เริ่มตอนแรก 4 พฤษภาคมนี้ค่ะ
เพราะเป็นความจำเป็นของคนไม่จำเป็น